เชื่อว่าแฟนๆวอลเลย์บอลชาวไทยรอฟังข่าวนี้ค่ะ การเผยออกมานะคะ ของราคาบัตรราคาตั๋ว รายการวอลเลย์บอลเนชั่นลีก 2023 ที่จัดขึ้นที่ประเทศไทย มีรายละเอียดมาเล่าให้ฟังกันค่ะทุกคน การแข่งขันวอลเลย์บอลเนชั่นลีกหรือว่า VNL ต้องบอกว่าเป็นรายการระดับโลกนะคะ มีทีมที่เข้าร่วมการแข่งขันทั้งหมด 16 ทีมเช่นเดิมนะคะ แต่ละทีมจะแข่งขันทีมละ 12 นัดในรอบแรก ต้องบอกว่าก็หนักนะคะ 12 นัด 3 สนาม สัปดาห์ละ 4 นัดนะคะ สัปดาห์แรก 4 นัด สัปดาห์ที่ 2 4 นัด สัปดาห์ที่ 3 4 นัด และเอาทีมอันดับที่ 1-8 ที่มีผลงานที่ดีที่สุดจาก 16 ทีมเนี่ยเข้าสู่รอบสุดท้ายหรือรอบ final รอบ final ก็จะเล่นกันแบบน็อกเอาท์เลยนะคะ คือใครแพ้ก็คือออกเลย เหมือนครั้งที่แล้วเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ไทยนะคะ ที่ไทยเข้าสู่รอบ 8 ทีมสุดท้ายไปเจอกับตุรกีค่ะ แต่ก็แพ้ให้กับตุรกีไปนะคะ แต่ถือว่า ปีที่แล้วถ้าใครได้ดูแล้วก็ได้รับชมแอดมาตลอดเวลาน่าจะสนุกและมันไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ในปีนี้นะคะ VNL หรือ วอลเลย์บอลเนชั่นลีก 2023 จะเริ่มแข่งขันในวันที่ 30 พฤษภาคม ไปจนถึง 2 กรกฎาคมนะคะทุกคน ส่วนในรอบสุดท้ายรอบ final จะชิงชนะเลิศ จะชิงกันวันที่ 12 ถึง 16 กรกฎาคมนะคะ ที่ประเทศสหรัฐอเมริการัฐเท็กซัสค่ะ ในสัปดาห์แรกนะคะ วันที่ 30 พฤษภาถึง 4 มิถุนายนนะคะ นักตบลูกยางสาวไทยของเราจะแข่งที่เมืองอัลตันยาประเทศตุรกีนะคะ หลังจากนั้นสัปดาห์ที่ 2 วันที่ 13 ถึง 18 มิถุนายน ทัพนักตบลูกยางสาวไทยของเราจะบินไปแข่งที่กรุงบราซิเลียประเทศบราซิลนะคะ และสัปดาห์สุดท้ายสัปดาห์ที่ 3 ในรอบแรก วันที่ 27 มิถุนาถึง 2 กรกฎาคมนะคะ แข่งที่กรุงเทพมหานครประเทศไทยของเราค่ะ เวลาในการแข่งขันวันที่ในการแข่งขันทางวอลเลย์บอลเวิลด์ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ คือชัดเจนมากๆแล้วว่าแต่ละทีมเจอทีมไหนอะไรยังไงบ้าง เดี๋ยวแอดจะสรุปทำให้อีกทีนะคะ แต่ในสัปดาห์ที่ 3 เนี่ยแหละค่ะ ที่จัดที่ประเทศไทย ทัพนักตบลูกยางสาวไทยของเราจะต้องบินจากสนามที่ 2 ในสัปดาห์ที่ 2 นะคะ ที่กรุงบราซิเลีย ประเทศบราซิลกลับมาที่ประเทศไทย จัดที่อินดอร์สเตเดียมหัวหมากนะคะทุกคนในการแข่งขัน VNL ที่ประเทศไทยในครั้งนี้ โดยทีมที่เข้าร่วมในประเทศไทยนะคะ จะมีโครเอเชีย แคนาดา เนเธอร์แลนด์ ญี่ปุ่น ตุรกี บราซิล และอิตาลีค่ะ หลายๆคนก็รอราคาบัตรราคาตั๋วนะคะ ในประเทศไทยว่าแฟนๆวอลเลย์บอลเนี่ยชาวไทยจะได้เข้าร่วมไปเชียร์สาวไทยแบบ full option แบบสมบูรณ์มากๆ ก็รอราคาตั๋วนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นทาง FIVB Volleyball World นะคะ ได้จ้างบริษัทเอกชนนะคะ หรือว่า Organize ในการจัดการแข่งขันที่ประเทศไทยในครั้งนี้ ทางสมาคมวอลเลย์บอลของประเทศไทยนะคะ ก็ได้กล่าวว่ามันก็เป็นเรื่องที่ทำงานกันค่อนข้างยาก เพราะว่าทางสมาคมวอลเลย์บอลไทยไม่สามารถเข้าไปยุ่งในเรื่องราคาบัตรราคาตั๋วได้เลยนะคะ ทางนายสมพรใช้บางอย่างก็บอกว่าเป็นเรื่องที่ทำงานกันค่อนข้างยาก แล้วก็ขลุกขลิกกันพอประมาณเลยนายสมพรใช้บางอย่างก็ได้กล่าวอีกนะคะว่าก็ได้พูดกับ FIVB เหมือนเจรจากันไปแล้วนะคะ ว่าถ้าในปีต่อๆไปถ้าจะให้ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพสนามเป็นเจ้าบ้านแบบนี้ก็ขอให้ทางสมาคมวอลเลย์บอลไทยจัดการร่วมด้วย ทั้งนี้นะคะ ราคาบัตรที่เผยออกมานะคะ เป็นราคาคร่าวๆนะคะ ทุกคนต้องรอประกาศอย่างเป็นทางการนะคะ ราคาบัตรที่จะเข้าชม VNL หรือ Volleyball Nation League 2023 ที่จัดขึ้นที่ Indoor Stadium หัวหมาก กรุงเทพมหานครประเทศไทย เป็นราคาประมาณ 30 ดอลลาร์สหรัฐ หรือราวๆ 1,000 บาทค่ะทุกคน ต่อแมตช์ต่อนัดนะ ทั้งนี้ต้องดูว่าราคาเหมา ในการเข้าชมที่ Indoor Stadium หัวหมากทุกแมตช์การแข่งขันจะราคาเท่าไหร่นะคะ มันจะมีราคาแมตช์แยกกับราคาเหมานะ เป็นแบบนี้ทุกปี อย่างน้อยนะคะ ถ้าคนจะเข้าไปดูเป็นนัดๆแบบนี้ ทัพนักตบสาวไทยของเราจะแข่ง 4 นัดใช่ไหมคะ ต่อสัปดาห์ สัปดาห์ที่ 3 ที่จัดที่กรุงเทพก็แข่ง 4 นัดนะคะ ทัพนักตบสาวไทยจะพบกับคู่ต่อสู้ 4 นัด ดังนั้นที่แน่ๆ คนไทยถ้าจะไปดูที่ Indoor Stadium หัวหมาก ก็ต้องเสียอย่างน้อยประมาณ 4,000 บาทแหละค่ะ อีกทางเลือกหนึ่งก็ต้องรอลุ้นนะคะว่าทีวีเจ้าไหนจะนำ VNL นัดที่ประเทศไทยแข่งเนี่ย ตลอดระยะเวลาเดือนเกือบ 2 เดือนเนี้ย ถ่ายทอดสด ทางแฟนๆวอลเลย์บอลไทยก็อาจจะได้ดูผ่านช่องทางทีวีเหมือนปีที่แล้วนะคะ ที่นั่งติดขอบหน้าจอทีวีกันเลย ต้องมารอลุ้นค่ะ ปีนี้ว่าจะถ่ายทอดทางช่องไหน แต่ทางนี้ทางนั้นแอดก็คิดว่าอยากให้แฟนๆวอลเลย์บอลเข้าไปชมในสนามอินดอร์สเตเดียมหัวหมากสัก1แมตช์การแข่งขันก็ได้นะคะสำหรับคนที่ยังไม่เคยเข้าไปชมติดขอบสนามในเวทีระดับโลกแบบนี้นะทุกคน พูดเลยว่าต้องไปสักนัด ไปนัดที่ไทยพบบราซิลก็ได้ ไปนัดที่ไทยพบอิตาลีก็ได้ ไปนัดที่ไทยพบญี่ปุ่นก็ได้ค่ะทุกคน หรือไทยพบตุรกีก็ได้ ไปสักนัดค่ะแอดพูดได้เลย มันจะเป็น feel อีกแบบหนึ่งเลยค่ะทุกคนความรู้สึกอีกแบบหนึ่งเลยที่ มันพูดออกมาไม่ได้นะคะ ในแบบการเข้าชมรายการระดับโลก นักตบระดับโลกแบบนี้ มันจะรู้สึกแบบหูว้าวไปเลยค่ะทุกคนอะค่ะนี่ก็เป็นราคาบัตรคร่าวๆนะคะ นัดละประมาณ 1,000 บาท หรือว่า 30 ดอลลาร์สหรัฐนะคะทุกคน ก็แฟนๆวอลเลย์บอลคนไหนมีโปรแกรมอยากดูคู่ไหน และจะไปดูที่อินดอร์สเตเดียมหัวหมากไหมคะ อยากดูคู่ไหนบ้าง ไทยตุรกี ไทยญี่ปุ่น ไทยอิตาลี ไทยโครเอเชีย ไทยเนเธอร์แลนด์ ไทยอะไรบราซิล โอ้โหอะอยากดูใครบ้างคะทุกคน รู้สึกอย่างไรบ้างคะกับราคาบัตรแฟนๆวอลเลย์บอลพอไหวไหมคะ หรือว่าจะดูติดจอติดขอบทีวีเหมือนเดิม อ่ะเมนเล่าสู่กันฟังได้เลยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง และคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ทัพนักตบลูกยางสาวไทย ในการลุยศึกเวทีระดับโลก VNL Volleyball Nation League 2022 ครั้งนี้ด้วยค่ะ